Aspartame จริงๆก็คือสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลนะคะ ปกติแล้วนะ Aspartame จะไม่มีพลังงาน องค์ประกอบของ Aspartame จริงๆจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสองตัวนะคะก็คือกรดแอสปาติกเนี่ยกับฟีนิลอะลานีนนั่นเองนะคะ Aspartame นะคะก็ใช้ในผลิตภัณฑ์หลายประเภทเลยนะคะที่พบบ่อยก็จะเป็นกลุ่มของน้ำอัดลมนะคะที่ระบุไว้ว่าไม่มีน้ำตาลไม่เติมน้ำตาลนะคะหรือว่ากาแฟสำเร็จรูปกาแฟกระป๋องนะคะอาจจะมีการใช้บ้างนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของหมากฝรั่งนะคะอันนี้ก็อาจจะมีการใช้ในส่วนแอสปาแตมด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีการใช้ Aspartame เนี่ย จะมีการระบุไว้นะที่ฉลากของผลิตภัณฑ์นะคะตรงบริเวณส่วนประกอบนะคะว่าเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วก็วงเล็บใส่คำว่า Aspartame ไว้นะคะหรือบางครั้งอาจจะเขียนเป็นเลข ไอ เอ็น เอส number ก็ได้นะคะซึ่งก็ของ Aspartame จะเป็น ไอ เอ็น เอส เก้าห้าหนึ่ง จริงๆแล้วนะคะ Aspartame เนี่ยค่าความปลอดภัยที่องค์การอนามัยโลกได้เคยประกาศเอาไว้นะคะต่อคนนะคะวันละ สี่สิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะคะต่อวันพูดง่ายๆก็คือสมมติถ้าเกิดเราหนัก หกสิบ นะคะก็ หกสิบ คูณ สี่สิบ เข้าไปก็ได้ สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะต่อวันนั่นเองซึ่งถามว่าในผลิตภัณฑ์ต่างๆมีมากถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมหรือเปล่าไม่ถึงนะคะส่วนใหญ่เนี่ยในผลิตภัณฑ์ก็จะใส่ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองฉะนั้นปริมาณของ Aspartame เนี่ยที่เราได้รับจากผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมีการใช้ Aspartame อยู่นะคะถ้าวันหนึ่งเรารับประทานผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะเป็นจำนวนมากแล้วก็บริโภคในปริมาณมากนะคะอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้รับสัมผัสกับ Aspartame มากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อแนะนำนะคะอันที่หนึ่งก็คือให้สังเกตก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่เรารับประทานนั้นมี Aspartame หรือเปล่าก็คืออย่างที่บอกว่าสังเกตที่ฉลากนะคะข้อที่สองก็คือพิจารณาดูด้วยว่าเราเองมีโรคประจำตัวบางอย่างหรือเปล่านะคะอย่างเช่นโรคฟีนิลคีโตนิวเรียหรือว่า พี เค ยู นะคะ พี เค ยู จริงๆเป็นโรคทางพันธุกรรมเกิดจากมีความผิดปกติในการที่ไม่สามารถเปลี่ยนกรดอะมิโนฟีนิลอะลานีนไปเป็นไทโรซีนได้นะคะฉะนั้นถ้าเกิดเรารับประทานอาหารที่มีฟีนิลอะลานีนสูงอย่างเช่นตัว Aspartame เองเนี่ยก็คือองค์ประกอบของเขามีฟีนิลอะลานีนอยู่ด้วยนะคะก็ถ้ารับประทานมากก็อาจจะมีโอกาส ที่ฟีนิลอะลานีนจะคั่งในเลือดนะแล้วก็ส่งผลเสียต่อระบบประสาทและก็สมองด้วยนะคะมีรายงานว่าการรับประทานในปริมาณสูงต่อเนื่องมีโอกาสทำให้ ไอ คิว ต่ำนะคะในส่วนของตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการระมัดระวังนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในหญิงที่ตั้งครรภ์เนื่องจากว่า มีรายงานวิจัยนะออกมานะคะว่าให้หนูเนี่ยที่ตั้งครรภ์อยู่กินตัว Aspartame นะคะในโดสที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะคะก็คือหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะคะคิดเป็นโดสในคนแล้วนะเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมก็พบว่าเมื่อหนูคลอดลูกออกมานะลูกก็มีโอกาสเสี่ยงนะค่อนข้างสูงในการที่จะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะแต่ถามว่าระดับโดสตรงนี้นะคะเราจะได้จากการรับประทาน Aspartame มากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อแนะนำถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์นะคะก็การรับประทานพวกผลิตภัณฑ์ที่มี Aspartame เนี่ยก็ควรจะใช้ความระมัดระวังนะคะคำแนะนำก็คือถ้าเกิดรับประทานแค่หนึ่งขวดหรือหนึ่งถุงนะหรือหนึ่งซองต่อวันนะคะอันนี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะคะน่าจะปลอดภัยรับประทานได้นะคะแต่ว่าการรับประทาน Aspartame จากหลายๆแหล่งหรือว่ารับประทานในปริมาณมากๆนะคะหลายถุงหลายขวดอย่างเงี้ยต่อวันก็ยังตอบไม่ได้นะคะว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่ก็ได้ฉะนั้นดีที่สุดก็คือบริโภคแต่น้อยออกกำลังกายเป็นประจำ